สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่นั่งขับขาธรรมดามานะคะ สั่งมา2เครื่องนะคะ มาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้คือรถไปรษณีย์ค่ะ ส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ ส่งที่ไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ ไปรษณีย์จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายมากนะคะ ที่สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถว จานคู่นั่งขับแบบขาธรรมดามา2เครื่องเลยนะคะ สั่ง2เครื่องเลยค่ะ ส่ง2เครื่องเลยนะคะ วันนี้สั่ง2เครื่องเลยค่ะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าวโพด2แถว จานคู่นั่งขับแบบขาธรรมดานะคะ ดูคาน คานเป็นคาน2ชั้น ความกว้างของคานก็คือ1เมตรนะคะ ดูขาจานแหวกเป็นจานใบขี้เมา14นิ้วนะคะ ตัวกบมี2ขานะคะ ขากบมี2ขานะคะ ลูกปืนนี้นะคะ ตรงใบขี้เมามี4ตลับนะคะ คู่หนึ่งมี4ตลับตรงนี้ แล้วก็จะมี กงจักรนะคะกงจักรยึดไว้นะคะ ถังข้าวโพดมี2ถังนะคะ ในถังข้าวโพดจะมีจานแบบ4หุน จาน4หุนข้าวโพดจะลงทีละ2เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ20 เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมจาน3หุนครึ่งไปให้ข้าวโพดจะลงทีละ1เมตร และก็ระยะห่างต้นก็คือ15 เซนนี้ตัวนี้คือถังปุ๋ยนะถังปุ๋ยใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูโดยรอบนะคะ แข็งแรงนะคะ ใช้คาน4มิลนะคะ ตัวนี้คาน4มิลค่ะ2เครื่องนะคะ ส่งพร้อมกันนะคะ ส่งพร้อมกันเลยนะคะ รอรับนะคะ ลูกค้าอำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายนะคะ ส่งให้เรียบร้อยวันนี้ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้รถคือไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางส่งทั่วประเทศ ส่งทั่วไทยนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0944699224 นะคะ ทักมาเลยนะคะ ของมีสต็อกไว้เต็มโกดังค่ะ ส่งให้ได้ทันทีนะคะ สั่งปุ๊บส่งให้ได้ทันทีไม่ต้องรอนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวจานคู่นั่งขับแบบขาธรรมดามานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ